ลูซี่เจ็ดแปดเก้าเว็บเดียวเล่นได้ไม่มีขีดจำกัดไม่มีปิดปรับปรุงมีเกมใหม่ๆมากมายไม่ต้องโยกเงิน แอดไลน์ได้ที่ แอท ลูซี่เจ็ดแปดเก้า สวัสดีครับพบกับสุรข่าวฟุตบอลไทยแล้วเริ่มต้นกันที่ จุดอ่อนของสมยศ ตอนนี้เชื่อว่าแฟนบอลชาวไทยนะครับคงไม่สบอารมณ์กับผลงานของทีมชาติไทยสักเท่าไหร่นัก ร้อนไปถึงพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงในฐานะนายกสมาคมฟุตบอลไทยที่ต้องเป็นคนรับผิดชอบเป็นคนแรกในฐานะแม่ทัพใหญ่ของวงการลูกหนังไทยนะครับ เวลานี้กระแสแฟนบอลหลายคนในโลกโซเชียลเริ่มอยากให้มีการเปลี่ยนแปลงในตำแหน่งของนายกสมาคมเพราะไม่เชื่อฝีมือบิ๊กออสว่าจะพาฟุตบอลไทยให้ก้าวไปข้างหน้าได้ จะว่าไปแล้วตลอดระยะเวลาสามปีกว่าๆที่พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงก็มีทั้งข้อดีและข้อด้อยแถมผลงานก็มีมิใช่น้อย แต่เมื่อมองไปที่เป้าหมายหลักนั่นก็คือผลงานของทีมชาติไทยซึ่งเสมือนเป็นยอดของพีระมิด ก็ต้องยอมรับความจริงนะครับว่าผลงานในข้อนี้ของบิ๊กออสยังสอบไม่ผ่าน จุดอ่อนใหญ่ที่สุดที่มองเห็นณตอนนี้ในตัวของพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงก็คือการเลือกใช้คน พลตำรวจเอกสมยศมีข้อผิดพลาดและข้อวิพากษ์วิจารณ์มากมายเกี่ยวกับการแต่งตั้งตัวบุคคลเข้ามาทำหน้าที่ในส่วนต่างๆเริ่มต้นตั้งแต่ฝ่ายบริหาร การตั้งบิ๊กเจี๊ยบพลตำรวจตรี พิสัน จุลดิลกเพื่อนซี้สมัยนักเรียนตำรวจมานั่งตำแหน่งเลขาธิการสมาคม สุดท้ายเพื่อนรักก็หักเหลี่ยมโหด เกิดการแตกหักกันอย่างรุนแรงถึงขั้นออกมาแฉ เรื่องความไม่โปร่งใสภายในสมาคมทั้งเรื่องการรับเงินเดือนและโกงภาษี ต่อด้วยการแต่งตั้งตำแหน่งประธานไทยลีกที่พลตำรวจเอกสมยศให้นายตำรวจรุ่นน้องที่เวลานั้นขึ้นมาเป็นใหญ่เป็นโตถึงผบตรอย่างพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดามาทำหน้าที่ประธานไทยลีก แต่ด้วยปัญหาต่างๆมากมายและคำวิจารณ์จากคนในวงการลูกหนังแถมพลตำรวจเอกจักรทิพย์ก็ไม่มีเวลาว่างมาดูแลเรื่องของฟุตบอลสุดท้ายตำแหน่งประธานไทยลีกก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลง และคนเข้ามาแทนที่ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนเพราะนั่นก็คือพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงนั่นเองนะครับ เรียกว่าบิ๊กออสนั่งควบสองตำแหน่งรับสองทางเลยทีเดียวทั้งนายกสมาคมฟุตบอลไทยและประธานไทยลีกต่อด้วยการแต่งตั้งตำแหน่งประธานคณะกรรมการพิจารณาวินัยมารยาทซึ่งก็วางตัวพลตำรวจตรีอำนวยนิ่มมโนอดีตนายตำรวจใหญ่มารับหน้าที่ นอกจากนั้นยังมีตำแหน่งโฆษกสมาคมที่แต่งตั้งให้พาทิตย์สุภาพงศ์มาเป็นตัวยื่นแต่สุดท้ายก็ถูกบิ๊กเจี๊ยบแฉยับจนต้องมีการปรับเปลี่ยนและคนที่เข้ามาเป็นโฆษกคนใหม่ตอนแรกก็นึกว่าจะได้คนในวงการฟุตบอลมาคอยเป็นกระบอกเสียงแต่สุดท้ายก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนั่นก็คือบิ๊กหน่วยพลตำรวจตรีอำนวยนิ่มมโนที่ควบสองตำแหน่งอีกเช่นเดียวกัน เรียกได้ว่าตำแหน่งสำคัญสำคัญในสมาคมฟุตบอลมีแต่นายตำรวจใหญ่ทั้งนั้นจนผู้คนอาจจะเผลอคิดไปว่านี่คือสำนักงานตำรวจแห่งชาติสาขาสองหรือยังไงเนี่ย หมดจากตำแหน่งด้านบริหารก็มาต่อกันที่ทีมชาติไทย ทันทีที่รับตำแหน่งนายกสมาคมบิ๊กออสก็แต่งตั้งโค้ชเฮงวิทยาลาหกุลเป็นประธานฝ่ายเทคนิคในทันที แน่นอนนะครับว่าโค้ชเฮงแกข้อมูลแน่นปึกทฤษฎีเต็มร้อยแต่พอถึงเวลาภาคสนามปฏิบัติจริงกลับไม่ประสบความสำเร็จทีมชาติไทยหลายๆชุดต่างล้มเหลวจนโดนสื่อมวลชนพากันแซวว่าแกเป็นได้แค่เสือกระดาษ และสุดท้ายก็ต้องออกจากตำแหน่งที่แกใฝ่ฝันเอาไว้ถึง ยี่สิบ กว่าปีในที่สุด ต่อการแต่งตั้งเฮดโค้ชทีมชาติไทยในหลายๆชุดเริ่มที่ชุดใหญ่หลังจากที่ทีมชาติไทยบุกไปแพ้ญี่ปุ่น สี่ศูนย์ ในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกพลตำรวจเอกสมยศ ได้ให้สัมภาษณ์ไว้อย่างดุเด็ดเผ็ดมันจนเกิดวลีเด็ดผมอายอันเป็นตำนานสุดท้ายโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองก็ต้องลาออกจากตำแหน่งไปคนที่พลตำรวจเอกสมยศและสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยแต่งตั้งเข้ามาทำหน้าที่แทนก็คือมิโลวานรายวัฒน์ กุนซือชาวเซอร์เบีย ดูตั้งตอนแรกก็เหมือนจะดีแต่ทำไปทำมาชักเพี้ยนแฟนบอลเริ่มไม่สบอารมณ์ตั้งแต่รายวัฒน์เอาแผนรถบัสมาใช้กับทีมชาติไทยเรียกได้ว่าตอนนั้นไม่ว่าเจอใครพี่ไทยก็อุดอย่างเดียวแถมยังทำงามหน้าตกรอบรองชนะเลิศซูซูกิคัพอีกด้วย แต่ฟางเส้นสุดท้ายก็มาขาดลงตรงที่รายวัฒน์พาทีมชาติไทยแพ้อินเดียนะครับถึงสี่ประตูต่อหนึ่งในศึกเอเชียนคัพ และช็อตอันเป็นตำนานก็คือการเปลี่ยนตัวเมสซี่เจชนาธิปสรงกระสินธ์นักเตะเบอร์หนึ่งของประเทศไทยออกจากสนามและส่งปีโป้ศิโรจน์ฉัตรทองลงไปเล่นแทนในช่วงท้ายเกม ส่วนคนที่พลตำรวจเอกสมยศแต่งตั้งมาแทนรายวัฒน์นั่นก็คือโค้ชต่อยศิริศักดิ์ยอดญาติไทยซึ่งตอนแรกก็เหมือนจะดีทั้งในรายการเอเชียนคัพและไชน่าคัพ แต่สุดท้ายน้าต่อยก็มาตกม้าตายกับรายการคิงคัพเพราะดันทะลึ่งไปแพ้เวียดนามในบ้านของตัวเองแถมยังแพ้อินเดียซ้ำไปอีกดอกเรียกกันว่าสะเทือนกันไปทั้งสมาคม จากชุดใหญ่มาถึงชุดยูยี่สิบสามปีตอนแรกพลตำรวจเอกสมยศแต่งตั้งโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมะคะมาคุมทีม แม้โค้ชโย่งจะพาทีมชาติไทยได้แชมป์ซีเกมแบบกระท่อนกระแท่นแต่พลตำรวจเอกสมยศก็ทนเสียงก้นด่าของแฟนบอลไม่ไหวต้องสั่งให้มีการปรับเปลี่ยน และแต่งตั้งโซลันยานโควิดมือขวาของรายวัฒน์คุมทีมแทน แต่อนิจจาโซรันทำผลงานได้ห่วยแตกมากๆเพราะดันไปแพ้เวียดนาม สองหนึ่ง ที่บุรีรัมย์ในรายการ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ครับต่อด้วยตกรอบแรกชิงแชมป์เอเชีย สองพันสิบแปด แบบแพ้รวดสามนัดจนโดนไล่ออกไปในที่สุด ร้อนจนถึงพลตำรวจเอกสมยศที่ต้องกลับไปง้อโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมะคะให้มาคุมทีมชาติไทยชุดยูยี่สิบสามปีอีกครั้งแต่รอบนี้โค้ชโย่งไปไม่รอดเพราะดันพาทีมไปตกรอบแรกเอเชียนเกมเมื่อปีที่แล้วจนต้องออกจากตำแหน่งไปอีกหนคราวนี้พลตำรวจเอกสมยศใช้เวลาพอสมควรกับการเฟ้นหาโค้ชคนใหม่ของทีมชาติไทยชุดยูยี่สิบสามปีจนสุดท้ายก็ได้อเล็กซานเดอร์กามาเข้ามาคุมทีมแต่ทว่ากามาก็ทำผลงานได้ไม่ดีทั้งการแพ้อินโดนีเซีย สองหนึ่ง ในรายการชิงแชมป์อาเซียนได้เป็นแค่รองแชมป์แพ้เวียดนามอีกแล้วถึง สี่ ประตูต่อศูนย์ในการชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือก และล่าสุดก็แพ้สิงคโปร์ในรายการเมอร์ไลออนคัพได้แค่รองแชมป์อีกตามเคยหลังจบทัวร์นาเมนต์กามาประกาศชิ่งทีมชาติไทยชุดยูยี่สิบสามปีลาออกไปคุมทีม เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดอีกต่างหาก เรียกได้ว่าช็อตนี้ทำให้พลตำรวจเอกสมยศและสมาคมฟุตบอลต้องหน้าชาไปพอสมควร ส่วนทีมชาติไทยชุดเล็กก็ยังเจอปัญหาตลอดทั้งการแต่งตั้งเอ็นโคโนให้มาดูแลทีมชาติไทยชุดเยาวชนทั้งระบบไล่ตั้งแต่ ยู สิบหก ยู สิบเก้า ยู ยี่สิบเอ็ด แต่ก็อย่างที่รู้กันเอ็นโคโนล้มเหลวไม่เป็นท่าเพราะขนาดแค่ในอาเซียนหลายๆชุดก็ไปไม่รอดเพราะพวกเขาไม่ได้เชี่ยวชาญเรื่องการคุมทีมแต่พวกเขาเก่งเรื่องการวางแผนและระบบการฝึกซ้อมมากกว่า จนต้องเปลี่ยนมาใช้โค้ชคนไทยมาคุมทีมเยาวชนแต่ก็ไปไม่รุ่ง โดยเฉพาะชุด ยู สิบหก ปีของธงชัยรุ่งเรืองเลิศ เรียกได้ว่าที่กล่าวมาทั้งหมดการใช้คนและการแต่งตั้งบุคลากรของพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงในฐานะสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยค่อนข้างที่จะพบกับความล้มเหลวจนเกิดเสียงเรียกร้องจากแฟนบอลชาวไทยให้บิ๊กออสลาออกจากตำแหน่งไปซะ แต่ผมเชื่อว่าพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงคงไม่ลาออกเพราะวาระการดำรงตำแหน่งของท่านใกล้จะครบกำหนดแล้วขออยู่ทำงานต่อไปอีกสักแปดเดือนดีกว่า นี่คือความล้มเหลวของทีมชาติไทยในยุคของสมยศพุ่มพันธุ์ม่วง